สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตที่เจ็ดนะคะ ของ part ที่สามนะ ก็พวกมินิอะไรก็ยังมีอยู่ครบนะคะ แต่มันจะหายไปบางรายบ้าง อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบมินิแล้วก็จัมโบ้นะคะ มินิก็จะเป็นพวกหมันโถซาลาเปาเต้าหู้ ก็มัชเมลโล่อะไรพวกนี้นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ จี squishy underscore dena one นะคะ แล้วก็ ไอ จี squishy underscore dena นะคะ สอง ไอ จี นี้สามารถดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนการสั่งซื้อนะคะก็ ไอ ดี S C S S หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ S นะคะ แฟนเพจกับ Facebook นี้ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยเนาะ ส่วน Facebook ก็ต้องแอดเพื่อนก่อนนะคะ รับโอน wallet นะคะ สองอย่างไม่รับไปรษณีย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันเลยนะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นเต้าหู้หรือหมันโถนั่นเองนะคะ แล้วแต่ใครจะเรียกค่ะ มีมาหลายหน้าตามากเลยนะคะ มีทั้งแบบมีลายแล้วก็ไม่มีลายนะคะ หมันโถนะคะก็จะมีอยู่สี่แบบนะคะ สามลายเนาะ ก็คือแบบแรกนะคะ จะเป็นแบบไม่มีลายนะคะ เป็นเต้าหู้ขาวธรรมดาเลย แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ ไม่ได้บังคับว่าจะเรียกเต้าหู้ขาวหรือหมันโถนะคะ ชิ้นละยี่สิบบาท แบบที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าดับเบิล เป็นหน้าปากจูนะคะ ให้เรียกว่าปากจูนะ จะได้ไม่มึน จะได้ไม่ผิดเพี้ยน แล้วก็อันนี้เรียกว่าหน้า ดับเบิลยู เนาะ เพราะว่าปากมันเหมือน ดับเบิลยู มาก แต่ว่านิ่มสโลนะคะ อันนี้เป็นหน้าอ้าปากก็กันเนาะ นิ่มสโลเหมือนกันค่ะ แบบแพ็คก็มีมาเยอะนะคะ จะคะแบบคะลายให้เลยค่ะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นพวกซาลาเปานะคะ ซาลาเปานะคะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ จะมีสี สีชมพู สีเขียว สีน้ำตาล แล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองไม่แน่ใจนี่ค่ะ มีสีสีนะคะ ก็มันนิ่มสโลว์มากๆเลยนะคะ ชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นซาลาเปานะคะ ปกติอันนี้ขายชิ้นละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะคะ แต่ว่ามันมีตำหนิก็เหลือ ยี่สิบบาทเนาะ ถ้าพวกนี้นะคะ พวกหมั่นโถซาลาเปา ติ่มซำมัชเมลโล่อะไรพวกนี้นะคะ เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นฮะเก๋านะ จะห่อให้แบบนี้นะ ไม่ได้ให้แบบธรรมดาแบบนี้ ก็ชิ้นละยี่สิบนะคะ นิ่มสโลว์มากเลยค่ะ นางมาดีรอบนี้ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นมัชเมลโล่นะคะ ให้เรียกว่ามัชเมลโล่เนาะ จะได้ไม่สับสนกับ เอ่อ เต้าหู้นะคะ แล้วก็เกี๊ยวรู้สึกว่าจะเหลือชิ้นหนึ่งเนาะ แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว นี่นะคะ เหลือชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวทอด อย่างต่อมานะคะจะเป็นพวกจัมโบ้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันก่อน จัมโบ้นะคะ อันนี้เซลล์นะคะ เหลือชิ้นละห้าสิบบาท เป็นแยมโรนะคะ ของล็อตที่ หก ค่ะ จากหกสิบเหลือห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็เซลล์นะ จากหกสิบก็เหลือห้าสิบบาทนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้เข้ามาใหม่เลย เป็นครีมพับนะคะ เหลือสองชิ้นค่ะ เพราะว่าตัวแทนซื้อไปขายกันมาก เยอะมาก ชิ้นละหกสิบบาทนะคะ งานดีนิ่มสโลก็กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นเต่านะคะ รับมาอีกแล้วนะคะ ก็คือจะมีสีชมพูเข้ม สีน้ำตาล สีฟ้า แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะคะ จะมีทั้งหมดสี่สีนะ นิ่มซาโลนะคะ ชิ้นละหกสิบบาท อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นปังหน้า My Melody นะคะ ชิ้นละหกสิบบาทนะคะ เซลล์เหมือนกันค่ะ แล้วก็รองเท้าคาปินะคะ มีทั้งหมด มีทั้งหมด มีทั้งหมดสี่สีนะคะ มีสีส้ม สีเขียว สีชมพู แล้วก็สีเหลืองนะคะ ชิ้นละหกสิบบาทค่ะ ชิ้นใหญ่มากเลย เท่ามือเลย ก็นิ่มสโลนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นปังยักษ์นะคะ ชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ จะมีหน้าปอมปอมกับหน้าซานิโอนะคะ เหลืออย่างละไม่ อย่างละสองชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นพวกเป็นแบบมินินะคะ เป็นพีชมินินะคะ ชิ้นละห้าสิบบาท เหลือชิ้นเดียว แล้วก็อันนี้จะเป็นโมลินะคะ เป็นโมลิกล่องละสี่สิบบาทนะคะ มีสองแบบนะคะ เป็นหน้านี้แล้วก็หน้านี้นะ ทักมาสอบถามได้เลย แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบแพ็คนะคะ จะมีหกชิ้นนะคะ ส่วนแพ็คละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สองแพ็คสามร้อย แต่ถ้าใครซื้อแบบสิบสองชิ้นขึ้นไปก็เหลือสองร้อยเก้าสิบบาท แล้วแต่เลยนะจะเอาแบบนี้เลยแบบไหน สามารถเลือกแบบเลือกลายได้เลยนะคะ แล้วก็แพ็คที่สองของมีเดียมนะคะ จะมีสับปะรดโดนัทไข่กล้วย หัวคิตตี้ซาลาเปานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแพ็คมินินะคะ ก็จะมีสิบสองชิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท นี่หมายเลขที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้หมายเลขที่สองนะคะ แล้วก็อันนี้แพ็คละเก้าสิบนะคะ ถ้าใครซื้ออันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท แต่ถ้าใครซื้อแบบนี้เก้าสิบบาท สองแพ็ค สองแพ็คก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะ แล้วแต่ใครจะเลือกเลย อันนี้เบอร์ห้า เบอร์สาม เลือกมาตามเบอร์นี้เลยเนาะ เบอร์หก เบอร์เจ็ด แล้วก็จะเป็นเบอร์สองนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามมาเลย อันนี้จะมีหกชิ้นนะคะ แพ็คเล็ก แพ็คใหญ่ก็จะมีสิบสองชิ้น นี่ แบบนี้เลย บ๊ายบาย